ข้อ หนึ่งร้อยแปด ค่ะ The flight จุดๆ at fifteen thirty-five and it is the last one bound for San Antonio today อ่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราดูจากโจทย์แล้วก็ choice เนี่ย choice จะเห็นว่าเขาให้มาตัวเดียวกันเลยก็คือ leave นั่นเองนะคะ แต่จะต่าง tense กันต่างรูปกันเนาะ ประธานนะคะคือคำว่า the flight นั่นเองนะคะ แล้วก็มีการบอกว่า flight เนี่ยเขาน่าจะ leave ที่เวลานี้นะคะ แล้วก็ it is the last one แล้วก็เป็นเครื่องนะคะลำสุดท้ายที่จะ bound for San Antonio today ที่จะไปที่ San Antonio นะคะในวันนี้อ่ะ เนื่องจากเราดู choice แล้วเนี่ยเห็นแล้วว่ามันเป็นโจทย์ที่เขาให้คำคำเดียวกันมาแต่ต่าง tense กันไปนะคะ เราก็ต้องมาดูคำบอกเวลาและคำบอกเวลาในข้อนี้เขาให้คำว่า today มา อันนี้ค่อนข้างจะ tricky นิดนึง น้องๆอาจจะคิดว่า today นี่อาจจะหมายถึง present simple หรือเปล่า จริงๆแล้ว today เนี่ยมันอาจจะหมายถึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วในวันนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะหมายถึงเป็น past tense ก็ได้ หรือเป็น present tense ก็ได้ สิ่งที่เราจะต้องมาดูในลำดับถัดไปนะคะ ก็ต้องมาสังเกตกริยาในประโยคเดียวกันว่ามันเป็น tense อะไรนั่นเอง ซึ่งในโจทย์เนี่ยเขาให้คำว่า it is the last one เขาให้ present simple มาก็คือกริยาคำว่า is นะคะ ตัดได้เลยตัด choice อันแรกออกไปได้เลยก็คือตัด choice D นะคะ left เนาะ อันที่สองที่จะตัดได้ก็คือตัดข้อ B ออกไปค่ะ เพราะถ้าน้องๆเห็นคำว่า leaving เนี่ย คือเราจะเติม ing อยู่ในกรณีที่มันเป็น present perfect นะคะ คือมี is am are อยู่ข้างหน้า หรือในกรณีที่อาจจะเป็นการลดรูปนะคะ adjective clause นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดออกไปนะคะ เหลือแค่ข้อข้อ A กับข้อ C leaves กับ leave นะคะอ่ะเรางัดความรู้เราขึ้นมาเลยนะ ความรู้ด้าน present simple tense นะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาเติม s หรือ es นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อ หนึ่งร้อยแปด ตอบ leaves นะคะ The flight leaves at fifteen thirty-five นะ ข้อ C ไม่ถูกเพราะว่ามันไม่ได้เติม s นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือต้องเป็นประธานเป็นพหูพจน์ ดังนั้น หนึ่งร้อยแปด ตอบข้อ A ค่ะ